แม่แตนมาครัวใจเกินร้อยเด้อค่ะ มาเบิ่งพ่อครัวแม่ครัวเขาเจ้าเฮ็ดอีหยังกินมื้อนี้ ลูกเต้าเป็นตากินแซ่บกินนัวบ่ ปีใหม่เด้ มื้อนี้วันที่ 31 เดือนกับปีใหม่แล้ววันที่ 1 แล้วพี่น้อง โดนๆ แม่แตนมาเทื่อนึง สิมาเบิ่งอันครกเบิ่งสากเขา เบิ่งบักหุ่งบักหอยเขานี่ล่ะ บักหุ่งเสียงบักหุ่ง โอ้ย บ่ปานใดวะ มาบ้านพี่กัน เบิ่งเขาเฮ็ดอิหยังกัน มีหยังแหน่ มื้อนี้มีหยังแหน่ พ่อครัวเฮ็ดหยังแหน่จ้า
วันนี้เหรอคะ วันนี้ยำรวมมิตร แล้วก็กวนสาคู แล้วก็สลัดหมากไม้
สลัดผลไม้
สลัดผลไม้
โอ้ อันนี้ยำออกจากไฟร่วง แซ่บอร่อยนัว อร่อยนัวครัวหมอลำใจเกินร้อยจ้า หมอ อันนี้แม่พ่อครัวนุ่นพาว่าอร่อยนัวครัวหมอลำ แซ่บแซ่บแซ่บ พ่อครัวหัวปลาแซ่บอีหลี ออกแบบนี้ก็ตำหุ่งของทอด นี่อะไร
อันนี้สาคูใส่เปลือกค่ะ น้ำมันเป็นลงเอง เอาพูดถึงถุงเลย ปิดแก๊สให้หน่อย
เอาถูก
แล้ว ที่ท่านไหนอยู่
ปิด ปิด ปิดไฟก่อนเลยนะ เออ พอแล้ว
ช่วงไหนที่มันเกี่ยวหวานเราไม่เอาไม่เหนียว หวานอะไรก็ 3 โลพุ่นน่ะ โอ้ มันอืดต้น เจ็บแล้ว เอากะทิใส่อีกบ่
บ่ พอแล้ว
ครับ มันเหลือมันอืด น้ำมันลงแรงอยู่
เอามันอืดมาหน้ามันก็ไหล
น้ำไม่ไหล
ว้าว พี่น้อง มื้อนี้แม่แตนมาทำของหวานลูกหลานกิน แม่ แม่เฮ็ดหยังกินแม่
อันนี้ยำจ้า
อันนี้สลัดผลไม้ค่ะ
ยำอยู่นี่เนาะ
อันนี้
โอ้ นี่ยำอยู่นี่
กวนสาคูใส่เผือกค่ะ นี่
ฝีมือแม่แตนเองนะครับ วันเนี้ย
จ้า นี่ก็ยำค่ะ ยำ
แตนตัวน่ะ
อันนี้ยำค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะแม่พร ทำไมหุ่นดีจังเลย โอ้ย
ยำฝีมือแม่